สวัสดีครับน้าช้างหัวโปกครับ
สวัสดีครับกวินหัวโปกครับ
อ้าวโปกเหมือนกันเหรอไอ้หนู <laughs> เอาครับผมวันนี้น้าช้างหัวโปกจะพามาดูนะครับผมสวนทุเรียนนะครับ ที่ จันทบุรีนะครับ อ่างคีรีหมู่แปดเนาะตำบลอ่างคีรีหมู่แปดนะครับผม เอาอย่างนี้แล้วกัน เมื่อกี้เห็นสวนน้องฟ้านะครับ บอกว่าดกแล้ว ดกดกมากไหมไม่ไม่มากครับสวนน้องฟ้า
ไม่มากเท่าไหร่
ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของต้นเดียวที่สวนนี้เลยครับผม สวนตาจ๋ากับแบะนะครับผม ที่อยู่เข้ามาข้างในนิดนึงนะครับ เลยสวนแม่นางฟ้าเข้ามากวิวพาพ่อไปดูหน่อยลูก ต้นไหนที่มันดกที่สุดลูกมา เช็คมา หนูซูมได้นะลูก มาดูครับทุกคน ที่บอกว่าดกที่สุดครับ ดกกว่าสวนแม่นางฟ้าทั้งสวนอีกครับ ต้นเดียวนี่ครับ
โอ้ my god
ดูดูครับดู ดูแต่ละกิ่งครับ ดูการเรียง การจัดสถานที่การ วางลูกนะครับ ผมการสอยกิ่งนะครับ ผมนี่คือเขา อ่าจัดการให้เรียบร้อยครับ คือแต่งลูกแต่งอะไรเรียบร้อยครับ ลูกจะพอกันเลย นะครับ ผม ต้นเดียวครับ ต้นนี้มีอายุประมาณเท่าไหร่เช็ค สามสิบถึงสี่สิบปี
สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ
นี่นะครับเดี๋ยวช้าง ช้าง ยืนให้ดูว่าต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ นะช้างอ่อนไม่มิดเลย นะครับ นี่เลย แล้วก็ลูกเขาจะดกมากครับผม โอ้โหผมเหลือเชื่อเลยครับ ต้นนี้ต้นเดียวนะครับผม ผมว่ามีมูลค่าอยู่เกือบแสนบาทนะครับ ลูกนะครับผมไม่ได้ต้นนะ ลูกอย่างเดียว มีมูลค่าแสนบาท
ดกจริง
คิดดูว่าถ้าเรามีต้นแบบนี้สักสิบต้น ก็มีมูลค่าเท่ากับหนึ่งล้านบาทครับ นะครับ โอ้ยนายช้างเขาร่มก่อน ร้อน ฟิว ฟิวว่าดกกว่าสวนแม่นางฟ้ามากไหมลูก สวนสวนแม่นางฟ้าดกไหม ไม่ดก
ๆดกอยู่
อ่า
<laughs> ดกอยู่นิดนึง
ก็ดกสำหรับสวนแม่นางฟ้านะครับ ว่า แต่ว่าที่นี่ครับดกกว่านะครับผม อ่ะงั้นก็เก็บบรรยากาศให้ ทุกคนได้ดูนะครับ ผมว่าสวนใหญ่นะครับน้าช้างจะพาเดินนะครับ พาไปเดินดูเรื่อยๆนะครับ จะมีต้นนี้มีหลายต้นนะครับ ที่ดกแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน มีหลายต้นเลยที่ดกแบบนี้ อ่ะต้นนั้นด้วย ต้นที่ผ่านมาน่ะ ก็ก็แต่งอะไรสวยนะครับ
พ่อดูกัน
ขยายอย่างนี้นะเชขยายซูมได้ด้วยนะ มา มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับผม
เอ้
ไม่สูงมากครับ
ย
ต้นนี้ ไม่สูงมากครับ
แต่
แต่ว่าดูลูกนะครับผม ดูลูกนะครับ
ไม่ใช่น้ำไม่ใช่หมอนทองแน่นอน
อ่า ดูลูกนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น
พวงมณีหรือว่ากระดุม
กระดุม กระดุมนะครับแต่ว่าดกมากครับผม กระดุมตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เช็ค
ไม่ทราบ
น่าจะมีสองร้อยบวก นะครับ
โอ้
สองร้อยบวกนะครับกระดุม ตอนนี้นะครับที่เขารับซื้อตัดหน้าสวนนะครับมีสองร้อยบวกครับผมแพงกว่า
แต่ว่าเขาลูกลูกแค่นี้เลยเนาะ
แพงกว่าทุเรียนหมอนทองในตอนนี้อีกนะครับทุกคนกระดุมเนี่ย แพงกว่า
แล้วทุเรียนหมอนทองเท่าไหร่
อยู่ประมาณร้อยแปดสิบ นะครับแต่ว่าของเขานี่อยู่ประมาณสองร้อยบวกเนี่ย นี่ครับอ่ะปิดก่อนเลยครับครับทุกคน น้าช้าง บอกว่าน้าช้างจะพามาดู ต้นทุเรียน ที่สูงที่สุดนะครับ ในแถวนี้เลยก็ว่าได้ไป
ในส่วน ใช่
แถวนี้แหละเพราะว่าไม่มีที่สูงแล้วผม อ่าน้าช้างผมปลูกไปหลายสวนแล้วไม่เคยเห็นสูงมีต้นนี้นะครับ
การันตี
สูงที่สุดมามาดูตามน้าช้างมาเลย ทุกคน จะมีต้นนี้แล้วก็ต้นถัดไปฝั่งโน้นเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนแล้วกัน นะครับทุกคน ดูความใหญ่นะครับทุกคน
ออกไม่มิด
โอ้ไม่มิดครับทุกคน เป็นไง สูงประมาณ
สาม
ประมาณ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ถึงยี่สิบเมตรหรอกแต่ว่า
แต่สูงนะ
สูงสูงสูงจริงอ่ามาดูอีกต้นหนึ่งความสูงของเขา สูง ต้นนี้มีน้ำมีประมาณสัก เท่าไหร่เช็ค สี่สิบปีได้เนาะ
สี่สิบปีได้อยู่
มาดูนะครับทุกทุกคน ทุเรียนนะทุกคนนะ
อันนี้อบก่อน
ไม่ใช่ต้น สันฉานะทุกคนนะ ไม่ใช่ต้นสันฉานะไม่ใช่ต้น กระถินนรงค์นะทุกคน หรือว่าไม่ใช่ต้นยางนานะทุกคนดูนะ
นี่คือต้นทุเรียน
มันคือ ดูทุกคน
โอ้ไม่มี
โอ้ไม่มิดครับทุกคน นะช้างสองคนพี่คน ดู โอ้โห เดี๋ยวความสูงของเขานะทุกคนนะ ดูขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวสักวันนะช้างจะพาขึ้นไปข้างบนเลยนะทุกคนนะ
สูงมาก
พาขึ้นไปข้างบนแล้วก็ค่อยส่องลงมา โอ้ต้นนี้ยังไม่ได้โยงแน่นอนทุกคน ดูยังไม่มีเชือกเลย โอ้โหสูงมากทุกคนจริงๆนะทุกคนนะสูงจริงเลยแถวเนี้ย ผมยอมรับว่าดู
โอ้แล้วไม่ได้สูงแค่ต้นเดียวนะ
ในแถวนี้ทุกคน ไม่ได้สูงอย่างเดียวทุกคน
เยอะ
ดูต้นทุเรียนทุกคน นี่คือต้นทุเรียนนะทุกคนนะ นี่คือต้นทุเรียน เขาเป็นต้นที่มีมูลค่ามากกว่าต้นพยุงอีก ใช่ไหมเช็ค
ใช่
ตั้งแต่สี่ปีที่เขาเกิดมาได้อายุสี่ปีเขาจะติดลูกเลยแล้วถ้าติดลูกมาถึงทุกวันนี้ถ้าคิดเป็นมูลค่า แพงกว่าต้นพยุงอีกหรือว่าจะไล่ๆกันต้นพยุงน่าจะ ต้นละ ล้านล้านสองล้านห้าล้านอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่พยุงมันก็ใช้ได้หมดแต่ทุเรียนนี่เขาเขาจะออกลูกให้เราเนาะเราก็ดูแลรักษาเขาเออก็ดูแลดีมาดูทุกคนมาโอบต้นนี้อีก
ทุกปีถ้าเราดูแลดี
กระพิวมาโอบกับพ่อดิ โตกับพ่อ ไอ้ โตทางนู้น ถึงไหม ดูนะครับ
ไม่ถึง
สองคนนะครับพ่อกับลูกครับ
พ่อกับลูกถึงถึง
ถึงไหม
ถึงยัง
ถึงครับผมโอ้โห ดูทุกคนดูนี่แหละต้นทุเรียนของจริงทุกคน ไม่ใช่ทุเรียนพันธุ์อะไรนะทุกคนหมอนทอง นะครับทุกคน ผมแนะนำให้เลยว่าถ้าคุณจะกินทุเรียน คุณต้องกินทุเรียน ที่เป็น ที่เป็นอาวุโสหรือว่าอายุเยอะๆอย่างเงี้ยจะได้ความหวานมัน
แล้วก็กลมกล่อม
เนื้อเปลือกบาง โอ้ความอร่อยของเขาไม่ต้องพูดถึงครับทุกคน นี่
เยอะแยะ
ครับทุกคนทุกคนนะทุกคนไปซื้อทุเรียนนะทุกคนนะที่แบบว่า ลูกใหญ่ๆเปลือกหนาๆหรือพวกใจกลางข้างในสีขาวอ่ะเยอะๆนั่นแหละทุเรียนสี่ห้าปีหกปีเจ็ดปีนะครับทุกคนถ้าทุกคนได้กินทุเรียนแบบอายุ สามสิบสี่สิบปีอย่างต้นพวกเนี้ย ทุกคนจะลืมไปเลยว่าทุกคนได้กินทุเรียนที่อร่อยที่สุดที่ไหนนะครับผม จะได้กินทุเรียนที่อร่อยที่สุดที่นี่อ่ะตามน้าช้างไปเลยจะพาไปเที่ยวชมอีก ไปฟิว เดินเฉยๆก็ร้อนแล้วฟิวเอ้ย ครับทุกคน ตอนนี้น้าช้างก็มาอยู่หน้าบ้านเจ้าของสวนแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าน้าช้างไปเลาะมาแล้วน้าช้างเหนื่อย หอบแดงเลยสวนใหญ่เกิน น้าช้างบอกว่าเอาสวนแม่น้องฟ้าน่ะทุกต้นเลยเอามาไว้ที่นี่แต่ขอสองต้น ที่มันดกๆอ่ะเอาไปไว้ที่สวนแม่น้องฟ้า น้าช้างจะขอเจ้าของสวนวันนี้จะได้ไหมทุกคนรอดูเดี๋ยวน้าช้างเอาสิบล้อมาใส่ มาทุกคนมาคุยกับเจ้าของสวน อ่าเช็ค
คุยอะไรไม่คุยเป็น
แม่สวัสดีครับ แม่นี่สวนแม่เหรอครับผม
ไม่ใช่สวนตาจ๋า
จะ
สวนตาจ๋าเนาะเอาแม่เป็นแฟนตาจ๋าใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
แม่เป็นคนทำใช่ไหม อ่ะแม่คุยได้ก็อย่างเดียวมันอายุเท่าไหร่แล้วแม่
สามสิบกว่าปี
สี่สิบปีเนาะ
สามสิบ
สามสิบเกือบสี่สิบ
โอ้โห แม่ เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าผมจะจะขอขอแม่นะ
อ่ะเอา
ไม่ให้
ทุเรียนที่สวนแม่น้องฟ้าทุกต้นน่ะเอามาไว้ให้แม่ แล้วผมขอสองต้นน่ะไปไว้ที่สวนแม่น้องฟ้าหน้าบ้านกับหลังบ้าน
เอาไปเลยแล้วตรงไหนไปดู
<laughs> สองต้นน่ะที่ที่ผมดูมาแล้ว
ตรงไหน ตรงไหน
ดกมากแล้วมันเรียงกันแบบไม้บรรทัดหนึ่ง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 นี่แหละข้างหลัง
อ๋อ สองสองต้นใหญ่หน่อยนะ
ใช่สองต้นที่เดินไปข้างหลัง
โอ้
โอ้โหแม่
โอ้ยเดี๋ยวมันจะจ้างกับนี้
สุดยอด อ่าทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้คือเจ้าเจ้าของสวนตัวจริงอ่ะไม่อยู่นะครับไปไปทำงานอยู่ในสวนตอนนี้คุยกับ คุยกับภรรยาเจ้าของสวนก็มีอำนาจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ถ้าทุเรียนมันแก่หรือว่ามันโตกว่านี้นะทุกคนอันนี้มันยังมันยังเด็กอยู่
อืมเดี๋ยวลูกใหญ่ค่อยมา
อ่าอาจจะได้เจอเจ้าของสวนเมื่อกี้ล็อกตัวไว้ไม่ทัน นะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะทุกคนนะ นะช้างหัวโปกไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน อ่าถ้าชอบก็ กดถูกใจกดแชร์ให้หน่อยนะครับไม่งั้นก็กดเข้าไปดูเฉยๆก็ได้